ครับ วันนี้พักกรุงศรีริเวอร์นะครับ ตื่นเช้ามาก็อาหารเช้านะครับ ที่โรงแรม กรุงศรี ริเวอร์ อยุธยานะครับ แผ่นช้าๆไป อาหารเช้าที่นี่นะครับ เข้าพักที่นี่ก็อันนี้อาหารเช้านะครับ สวัสดีครับ น้องน่ารักนะครับ ทำไข่ให้เรา เราไปแผ่นทางนู้นนะฮะ ดูนะครับอาหารเยอะแยะนะครับ แต่ผมไม่ทานเลยไม่ไหว แย่ครับ อันนี้เป็นขนมหวานนะครับ นี่ฮะซุป น้ำเต้าหู้นะฮะอันนี้น้ำเต้าหู้ เช้านะครับ บรรยากาศนะครับ นะครับ รู้สึกอันนี้จะเป็นของผมแล้วล่ะข้าวต้มเนี่ยน่าจะทานได้ข้าวต้มอย่างเดียวละ นี่ก็จะเป็นข้าวต้มเหมือนกันครับ เป็นข้าวต้มแดง ครับต้มขาวนี่อาหารสปาเกตตี้นะครับ ห้องพักก็ราคาคืนละ 1,800 นะครับ ที่ผมพักนะฮะน่าจะมีหลายเรทหลายราคานะครับ ดูบรรยากาศห้องอาหารตอนเช้านะครับ นี่ คอนเฟลกนะครับ นี่เป็นขนมผลไม้นะฮะ โอเค ครับนี่ครับบรรยากาศอาหารห้องอาหาร กรุงศรี ริเวอร์นะครับอยุธยานะครับเดือดแต่ผมทานได้แค่นี้ครับข้าวต้ม ไม่ไหวแล้ว <laughs> นะครับ โอเคครับ